นี่มันคือโอ้โหมาให้กูวาดก่อนเลยเหรอ Earth อืมอันนี้เออ Earth มันต้องเป็นสีฟ้าใช่ไหม นะโอ้โหคนเป็นคนไทยทุกคนเยอะ จี จี ครับ จี จี จะเฉลิมชัย ผมนี่แบบมันมีจิตวิญญาณในพ่อ อันนี้อันนี้อันอันอันนี้มึงสร้างอะไรครับ เดี๋ยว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 มันไม่ใช่แล้วล่ะ เนี่ย เขาคือ โอ้โหใช่เขาคูเลต กูคิดได้ไงวะเนี่ย ผมนี่ถึงก็ยืนขึ้นเลยผมว่ากูคิดได้ยังไงเลยเนี่ย กูคิดมันไปได้ยังไงวะดูมันวาดรูปโอ้โหมันมีใบ เนี่ย calculator ไอ้นี่จะวาดอะไรครับไอ้ scorpion นะฮะเราจะรอดูกันนะว่ามันจะวาดอะไร มันคือโอ้ยมันเป็นคนตี มึงวาดอะไร Illuminating Lights Frozen ผม Let it go ไม่เลยมึงมึงออกไปเลย Let it go มึงออกไป The One Cat นะชื่อก็เพราะแล้ว skin นี้สวยๆ นะฮะก็เป็นผู้ชายนะครับ นะ หน้าแตกกันทีเดียวอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรกัน S T A I R Staircase โอ้ยใช่กูรู้ได้ไงกูโอ้แม่งบ้าอย่างนี้นะกูพิมพ์ก่อนเลย นี่ฮะ Foxy นะเป็นหมาป่าเลยทีเดียว จังหวะนี้ โอ้นี่ Five Nights Freddy เลย คืออะไรกันแน่ฟะเออ เปียโนพอง แบด บี บอกอ่ากูกูมั่วให้หมดละ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ แพนบอ มันมันคืออะไรเดี๋ยวบอกว่า โอ้โหใช่ฮะโอ้โหกูทันเนี่ยยังรอต่อไปตาไดนาไมต์นะฮะสิบห้า อ่าแกจะว่าอะไรอะ อะไรเนี่ยมัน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 คืออะไร เดี๋ยวบอกนะว่า เอา บัว นั่นบัว ตาเราแล้วฮะบิกินี่อย่างงี้ จัดไปลูก ฮ่า เออกูกูใบขนาดนี้แล้วเนี่ย โอ้โห บิกินี่นะ เรื่องอื่นๆนี่ขอให้บอก นะฮะ ขอให้วาดดีๆนะเว้ยเอาดีๆนะมึง ไม่ดีนะกูตบนะ มันคือเกาะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะ ภาษาอังกฤษมันคืออะไร นะฮะ เอมเมอรัล กูกูเห็นเป็นเกาะ กูเห็นเป็นเกาะ กูเห็นเป็นเกาะจริงนะ กู มาเรามาเล่นเกมประสาท minigame ที่ทำประสาทเราหลอนอีกสักรอบหนึ่งกูกู กูคนแรกแล้วเคอร์บี้ นี่มึงให้กูว่าเคอร์บี้จริงนะ ตึ๊ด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  ถ้าเกิดกูจะไม่ผิดเคอร์บี้มันเป็นสีชมพูนะช่างไม่ไม่มีสีชมพูก็สีนี้ก็ได้ มันบอกเคอร์บี้กูก็วาดเคอร์บี้นะกูไม่ผิดนะ อะไรวะ อันนี้คืออะไรฮัลโหลมันคือตัวอะไรครับ ฮะ มันคือตัวอะไร What the fuck is that? What What the hell is that? ถอน ถอนแปลว่าอะไร กูกูเมากูลืม โอม ไอ้นี่แม่งอินดี้มากแม่ง ใบ้กันอย่างนี้เลยฮะ จัดว่าเป็นคนที่สุดยอดนะครับนะ เฮ้ยกูทายถูกว่ะกูทายถูกว่ะเฮ้ยกูทายถูกได้ไงวะ อือและอันนี้มันคืออะไรฮะ หรือว่าหรือว่าจะเป็นอุ้ยซูเปอร์แมน กูเดาถูกได้ไงวะเนี่ย กู calculator อีกรอบเอ้า กูเดามั่วนะ กูไม่เกี่ยวนะกูไม่ได้ทีมนะ อ่านี้เราวาดอะไรฮะ ลิซ่าโอ้โหจัดไป เรื่องเหี้ยนี่เราถนัด แน่ มีลิ้นสองแฉกฮะอย่างงี้นี่กูวาดลิ้นสองแฉกให้นะ ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรฮะ อือหือนั่นไง เฮ้ยมึงคิดออกได้ไงเนี่ยเอ้าบอกนะว่า เชใช่ครับมงกุฎคราวคราว สมายโอ้โหกูพิมพ์ทันครับ เนี่ย smiling together เงี้ย นะครับนะ We'll be together wow เย้โอเคครับผมเย้กูที่หนึ่งอีกแล้ว นะครับนะ minigame นี้ก็พากันปวดหัวกันเต็มที่แล้วนะครับก็ได้ดูเต็มที่แล้วนะครับนะก็ ขอบคุณสำหรับที่ดู minigame นี้นะครับไปดู minigame สุดท้ายกันเลยดีกว่าโอ้โหงี้มันต้องไปเล่นสกายวอลแล้ว นะมาสกายวอลฮะ น้องมาเล่นเซิร์ฟไทยครับในวันนี้ เดี๋ยวเขาหากันว่าหยิ่งไม่กล้าไม่เล่นเซิร์ฟไทยฮะ แต่อะไรๆก็หยิ่งนะครับคนเรานะครับนะ ไป เขาหายไปแล้ว หรือว่าไม่มีเขากูไปกลางก็ได้ เฮ้ยน้องสาวน้องสาว จะโหดไปไหน จะเฮ้ยอย่าขโมย รู้ก่อนยังโอ้เกือบไปแล้วกู จังหวะนี้ฮะรูดของหนักมาก ขอขอของขอของนะเพื่อน โอ้ อืม ผมว่าคงจะหมดแล้วนะ ผู้ตัวปัญหาทั้งหลาย แม่ตามกวนใจกูจัง อืมกูก็คนเหมือนกันนะ เห็นใจกูหน่อยเถอะ เอาเฮ้ย เวรกรรม เวรกรรม ไม่ได้ถือดาบ เวรกรรมแล้วงานนี้ โอ้โห งานงอก สองตัวครับ ตีมันก่อนนะ ตีมันก่อนนะ ขอกิน ขอกินยาแป๊บ อืม วันพัน วันพันแมนแป๊บ วันพันแมนชนะเว้ย เอาวะ เอาวะ เบื่อ fuck you bitch เฮ้ย ไอ้ยะ กูนี่ ไม่ใช่สายขี้โกงนะ แต่ว่า ก็มันต้อง โอ้ย พอพอเลิกเล่นเซิร์ฟเลยวะเนี่ยแม่งงีบขี้เกียจเล่นแล้วไปไปไปกลับบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูชื่อดูชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา เซิร์ฟที่แม่งเถื่อนจริง เหี้ยอะไรวะเนี่ย